บรายไปอีกโอ้โหเนี่ยมันเจ็บปวดหัว ปึ๊ดเข้าไปครับ อ๋อแองเกลอร์แองเกลอร์ล่วงไปล่วงไปสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูนิวตั้นใช้ปืน Blind กัน เย้เอ้ยนิวตั้นมันใช้จากปืนโทนันโฟกูใช่ไหมคราวนี้ก็ผมจะมาลองอ่านลดระยะเข้ามานิดนึงเหลือหกร้อยเมตรแต่ว่ามีเอฟเฟกต์ตาบอดครับผมกะว่าเฮ้ยคอย support ช่วยเพื่อนเพื่อนๆตัวไหนโดนยิงอยู่อ่าเราใส่เอฟเฟกต์ blind ใส่ศัตรูอ่าศัตรูก็จะยิงเพื่อนเราไม่ได้ประมาณนี้ครับผมก็กลายเป็นหุ่น support จริงๆแล้วนะยกขึ้นมาอะไรอย่างนี้ไป หวังว่าจะรอดแต่ถ้าเกิดเทียบระยะกันครับผมไอ้ Lantern กับ Dazzler เนี่ยระยะของมันก็แพ้โฟกูกับโทนันอยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับผมตั้งสองร้อยเมตรเนี่ยแต่ว่าเราต้องลองดูไปครับเพื่อนไปดูดีกว่าว่าเจ้านิวตันที่ใช้ปืน blind ปืนตาบอดเนี่ยมันจะเล่นไปยังไงบ้างครับผมไปกันเลยว้าวนิวตันปืน blind ครับผม แล้วเราจะรอดเปล่าวะ ลอยขึ้นมาก่อนดิ sample ก่อนตัวหนึ่ง ปึ๊ดไปครับอือหือก็เข้าเยอะดีนะเนี่ยนะเนี่ย เอา blind ไปกินก่อน เสร็จไหมล่วงไป โอเค อ่าเราก็ยกขึ้นมาครับ อ่าอ่าเร็วว่งล่วงไปครับ นี่สกายรอสเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรมาบ้างไหมเนี่ย ปืดไปครับติดมันไม่เคยอ่ะไม่เคยที่มันจะยิงดีๆสักทีเลยเหรอฮะ ไอ้ปืนเนี้ย ลอยขึ้นมาก่อนดิอยากยิง อ้าวไม่ลอยว่ะ ไปเอาเสาก่อนเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกลครับปื๊ดเข้าไปครับ อ่ะลงมาลงมา ว้าวว้าว เลยครับปื๊ดเข้าไปครับ โอ้ยเกลอื่นนะเนี่ยเออก็ก็ก็ไม่อื่นแล้วล่ะ <laughs> โอเคครับผม เราจะต้อง ไอ้นี่ครับลอยขึ้นมาก่อนครับสกายรอสครับล่วงเลยล่วงเลยมันเจาะต้านทานด้วยนะ เฮ้ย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  เราคือแบบ support อะปืนเราก็สั้น <laughs> เฮ้ยเฮ้ยนี่ครับ blind ไปก่อนเลย blind แล้วมันจะได้แบบ ยิงเพื่อนเราไม่ได้ไงอ่าใช้ได้ป่ะใช้ได้ป่ะ เรียบร้อยไป วู้ฮู้นี่เซราฟครับ blind ไปครับไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ ลอยขึ้นมาครับ สุ่มสุ่มเลือกนะไม่ได้เจาะจงนะ เสร็จไหมครับเสร็จไปครับโอเค นานาปืนเราก็ ไม่ไม่โกงนะถือว่าไม่โกงวะ โว้โว้ หุย โอ้โหโอ้โห เสร็จไหมเสร็จไหมล่วงไปครับ อะไรมันโยนจังวะเฮ้ยโยน <laughs> ไอ้หมิงไอ้หมิง โว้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  ลอยขึ้นมาก่อนครับ ปึ๊ดเข้าไปครับ อ๋อแองเกลอร์แองเกลอร์ล่วงไปล่วงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซราฟครับปึ๊ดไปครับล่วงไปอีกตัวครับผมกดไลค์กันว้าวว้าวว้าว เอ้ยหลบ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 เฮ้ยมันเจ็บว่ะเจ็บว่ะไอ้นี่มันเจ็บว่ะ หูยเสร็จไหมสักหน่อยนะสักแหมเปลี่ยนเป้าอีก ล่วงไปครับผมไททันสเลเยอร์กันไปครับ โอ้ยดีนะปืนไม่แตกอะ ว้าวอีเทอร์ครับ โอ้ยเกือบเกือบเกือบ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยลุกว่ะลุก มันคือรุกส์ เฮ้ยมังกร เสร็จไปครับผมเรียบร้อย Living Legend กันไป ปืดไปครับบลายไหมบลายได้ไหม ถอยก่อนถอยก่อนให้พลยานน้ำแข็งก่อนอ่ะมันหมุนมันเป็นงานนี่หว่า ปืดไปครับไม่โดนเลยโถเอ้ยบลายไหม โอ้โหจบก่อน นิวตันครับ เสร็จไปครับ เอายกลอยก่อนครับ ล่วงไป โอ้ยโอ้ยเต็มไปหมดเลยเว้ยเฮ้ยบลายไปครับ โว้ว โอเคยกลอยก่อนครับผม ล่วงไปครับ โอ้โห ใครๆก็รัก ใครๆก็รัก อันนี้เฟเลียครับ ไม่โดนชีวิตไม่เคยโดนเลย skill เนี่ย long shot เนี่ยบลายครับผมโอเค ปื้ดแหมไม่โดนอีกนู่นครับผมยกขึ้นมาครับ อินทรา อ้าวเปลี่ยนเป้าโอ้ยให้เหม็งเหม็ง ยิงไหมครับปืด หูยใช้ได้นะ ล่วงไปครับไม่ใช่เราเลยไม่ใช่เราเลย โอเค ต้องเคลียร์กระสุนก่อน นี่ครับปืดไปครับอือหือลอยครับ หายตัวหายตัวมาดิก็บลายไปดิ ว้าวเรียบร้อยไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีโล่มีโล่มีโล่ อ้าวแหมมันหนืดมันหนืดว่ะ เคเค ไอ้นี่ครับ ยกลอยขึ้นมาก็ไม่ทันแล้วครับผม ว้าว โอ้โห ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวก่อนนะก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เครเครยกขึ้นมาครับ รอก่อนปื๊ดเข้าไปครับ เอ้ยโอ้โหแบบปืนเราไม่ถึงปืนเราไม่ถึง <laughs> ปืนเรามันขาดหน่อยนึงวะ ปื๊ดมาติดอีกหืม เอาไม่ถึงครับผมโห ชีวิต โคตรบัดซบเลย ลอยขึ้นมาครับ โว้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  โอ้โหรู้ครับ บึ้ดเข้าไปครับผม เน่เน่วิ่งเข้าไปครับ ฮิวก่อนฮิวก่อน ปึ๊ดเข้าไปอีกทีนึง ว้าว เฮ้ยหนูหลุดอะไรอ่ะหลุดอ่ะ โอ้โห ลอยขึ้นมาครับ อุ้ยเฮ้ยเฟสชิปเหรอ เออเฮ้ยได้คิวมั้งเหรอวะ <laughs> อะไรอ่ะเนี่ยเออกำลังกลับมาได้เปรียบมันหลุดโอ้โหมันโคตรเจ็บปวดเลยวะ ว้าวว้าวลอยขึ้นมาครับ โอ้ เสร็จไหมเรียบร้อยตัวแรก <laughs> โอ้ my god เน่เน่เน่ลองช็อตไปครับปื๊ดติด ไม่เคยไม่เคยอ่ะ อุ้ยอุ้ยตัวอะไรวะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับจับลอยไว้ก่อนเลย ลองช็อตไปนี่ถ้าเกิดไม่นิ่งไม่ไม่ไม่อยู่จริงๆว่ะ เสร็จปะไม่ใช่เราอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ครับ งูงูงูปื๊ดไปถูติด ตัดซบจริงๆเหลือสามตัวเหรอ ลอยขึ้นมาครับ โอ้ยมีโล่พอดีเลย ไม่ให้บินเดไม่ให้บินเด โอเคแอบก่อนครับ ว้าวว้าว ลงมาดิลงสักทีสิจ๊ะ ลงสักทีสิจ๊ะอ้าวแอบอยู่ข้างหลังเลยอะ พืดไปครับ เรียบร้อย วู้ฮู้ลอยขึ้นมา ปืดไปครับ โอ้ยเกินระยะไปสิบเมตร ปืดไปโอ้ยจบก่อน <laughs> มาครับผม โอ้โห ยานแม่ครับอ้าวแล้วมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะเราอะ ว้าว ล่วงไปครับฮิวก่อนเลยครับผมอือหือ ว้าวว้าวว้าว ล่วงดีจีจีกันไปจีจีกันไป เสาไหมเอาเสาไหมอ้าวอ้าวติดติดอีกลอยขึ้นมาครับบลายด้วยบลายด้วย ปืดเรียบร้อยไททัสเลเยอร์กันไปครับผม เฮ้ยปืนหกร้อยก็เอาเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะว้าวแต่แปดร้อยเอาเรื่องกว่า <laughs> เฮ้ยนี่เพื่อนเราครับ ลอยขึ้นมาก่อนครับผม โอเคเอาบลายไปก่อนแล้วกันครับ อ่าบลายแล้วครับผม ยิงเพื่อนเราไม่ได้ก็สบายใจ ว้าว โอเค อือหือ ลอยขึ้นมาจ้าบลายไปอีกทีหนึ่งครับ อือหือมันฮิวดีจังปืด อือหือนิดเดียว จัดไปครับล่วงไปอีกตัวหนึ่งล่วงไปอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยงูงูงู ล็อกไว้ก่อนเลยครับผม เออลืมไปว่ะมันมีโล่ตอนบินนี่ว่ะถ้ามันไม่ลงมันก็จะ ไม่หมดโล่มันอะ โอเค จัดไปจัดไปเพื่อนมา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 นี่มา มาเพื่อนเอาโล่เอาเลือดก่อนมา อ้าวเพื่อนเราไม่เอาด้วย ปื๊ดไปครับ เสร็จไปครับผม เราต้องเข้าไประยะปืนหกร้อยของเราโอ้โหชีวิต เฮ้ยลุกมา สวยแล้วครับ ว้าวว้าวว้าว ปืดไปครับผมอือหือมันหลบ สองหนึ่ง จัดไปครับ ล่วงไม่ใช่เราครับ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอเน่ไอเน่ไอเน่ อ้าวติดตูดเพื่อนเราอย่างเดียวเลยแหม ว้าวโยกโยก <laughs> โอเคลอยขึ้นมาเลยอยากยิงบ้าง ว้าวว้าวว้าว ล่วงไปอีกตัวครับ โอ้ยมันหายตัวมันหายตัวโอเค โอ้โอโอ้โอ ปืดไปครับผมล่วงไปอีกตัวหนึ่งว้าวฮิวก่อนเลยจ้า ปืดไปครับ มันก็แรงดีนะเอาจริงนะจะหนีไปไหนครับบลายไปด้วยครับ เสร็จไปครับผม ว้าว โอเคเฮ้ยก็มันก็ได้นะปืนนี้นะ เออเยยเยยเยยนิวตันต้องมาแล้วครับผม ล่วงไปครับไม่ให้เอาเสาจ้า เชลเหรอ น่าเปลี่ยนเป้าอีก บัตรสวอปจริงๆเลย ปึ้งไปครับผม ยกไว้ก่อนครับ เป็นเป้าบินไป ล่วง บลายไปครับโอ้โหหายตัวครับผมอายานแม่ลงไป ว้าวกันนะไอ้ตัวนี้ตัวนี้ ปืดไปครับมันหลบได้ มาดิจ้าบลายไปอีกทีนึงล่วงครับ ยกขึ้นมาครับตัวนี้ครับ ยกไม่พอว่ะไอ้นี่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  อ้าวอูแหมมีกระตุกมีวูบวาบกลับหุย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  โอเคครับผม มา ไอ้นู่นไอ้นู่นโอ้ยโล่หนาตึบเลย ยิงไหมครับ ยกขึ้นมาจ้า หายตัวหายตัวบรายไปอีกโอ้โหเนี่ยมันเจ็บปกหัวลองแขวะเฮ้ยนี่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  นี่ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรเอ่ยบรายครับผมยกขึ้นมาไม่ให้ดาวเสาร์ด้วย โอ้ยลงมาแล้ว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  เสร็จไปครับเรียบร้อยไป วู้ โว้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  โอเคยันแม่ซ้ำครับ นี่แหละอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ยิงไปอุ้ยไม่โดน โอ้โหไอ้ อ้ายชนะไป อ่าโอเคครับผมมันก็เฮ้ยช่วยเพื่อนได้เยอะเนอะเอาจริงๆแม้ว่าไอ้ปืนสายฟ้าโทนันอะไรพวกนั้นมันจะยิงแรงครับผมแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเฮ้ยมันช่วยเพื่อนได้ work มากเลยว่ะ อย่างเฮ้ยเพื่อนๆเรากำลังจะโดนโดนลำโพงโดนลูชาดอร์โดนอินทรายิงอยู่ครับผมเฮ้ยใส่เอฟเฟกต์ตาบอดเพื่อนเรารอด เฮ้ยอันนี้ช่วยทีมได้เยอะมากๆเลยครับผมสุดยอดเลยอ่ะยกอย่างถ้าเกิดอาจยิงไม่ได้เรายกมันขึ้นมาเพื่อที่จะให้เพื่อนเรายิงอ่ะอันนี้ก็ยังได้อยู่แต่ว่าต้องดูดีๆนะบางทีเพื่อนเราหลบอยู่เว้ยเรายกศัตรูขึ้นมา กลับกลายเป็นศัตรูยิงเพื่อนเราที่หลบอยู่ได้ <laughs> อันนี้ก็ซวยไป <laughs> ต้องดูจังหวะดีๆครับผมเพื่อนโอเค ยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยเนี่ยนะผมว่าเพื่อนๆใช้ปืนบลายอยู่หรือเปล่าและใช้กับไททันตัวไหนกันนะมาคุยกันแต่เพื่อนๆชอบไหมเซตเนี้ยระหว่างโฟกลูโทนันกับเจ้า Dazzler Lantern เนี่ยเพื่อนๆชอบเซตไหนมากกว่ากันนะมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและนิวตันขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย